สวัสดีครับนะฮะเรียกว่าวันนี้เป็นวันหยุดครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะสำหรับใครที่หยุดอยู่อยากดูรถสวยๆบริษัทประเสริฐผลจัดให้ วันนี้มีทีเด็ดหนึ่งคันนะฮะจะเป็นรถรุ่นไหน เอาเป็นว่าผมแบบ ต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัวดีกว่า เป็นครอบครัวขนาดใหญ่นั่งกันเป็น10ได้เลยนะฮะวันนี้เสนอ คันนี้เลยนะฮะรถฮุนไดนะฮะอยากให้ดูครับผม เนี่ยฮะเป็นรถเข้าใหม่เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรอบคันนิดนึงนะ เรียกว่าสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของครับ ราคาคุณไม่ต้องพูดถึงฮะจับต้องได้ นะฮะจับต้องได้ครับ ราคาถูกผ่อนสบายๆด้วยนะฮะรถฮุนไดคันนี้นะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ อยากให้ดูเป็นฮุนได H1 นะฮะคันนี้จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวตอนนี้ให้ดูด้านนอกก่อนดูด้านหน้าก่อนนะฮะก่อนที่จะเข้าไปดูด้านในครับผมให้ดูก่อนเลยนะฮะ เนี่ยฮะคันนี้เลยนะฮะสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของครับ แอดมินท็อปจัดให้นะครับเด้ออ่ะไปดูด้านในจะหรูขนาดไหน ตามผมมาดูครับผม ดูด้านหลังก่อนเลยนะฮะยังไม่สตาร์ทรถนะอ่ะนั่งเลยนะฮะ หรูมาก เนี่ยฮะภายในหรูมากเลยนะครับ เรียกว่าสภาพเดิมยังไม่ได้ล้างนะฮะเพิ่งได้รับมาใหม่ๆสดๆเลยนะฮะดูภายในกว้างขนาดไหน เนี่ยฮะ จะให้ดูขาเดี๋ยวดูไม่ได้นะฮะมันหันกล้องไม่ได้ <laughs> เนี่ยฮะอยู่ด้านในนะหรูจริงๆนะฮะ นี่เป็นเบาะหนังนะฮะมีที่ พักแขนนะพักแขน นะหรูกว่ารถตู้เยอะเลยนะฮะมาในแนวรถตู้ใช่ไหมใช่อยู่ครับ แต่ตัวนี้มันจะหรูกว่ารถตู้นะฮะเรียกว่าเป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่เลยนะฮะอ่ะดูฝั่งนี้ละ ดูครับดู นี่ นะฮะสวยจริงๆครับผมเขาเรียกว่าไออะไรนะ พรมจะออกมาแบบสีส้มแบบนี้เลยนะฮะ โอ้โหออกมาหรูมากอ่ะตอนนี้ไม่พอดูด้านในดูฝั่งคนขับดูฝั่งคนขับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขึ้นก่อน เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถให้ดูนะฮะ เดี๋ยวฮะกุญแจอยู่ไหนเนาะกุญแจ เดี๋ยวนิดนึงฮะนิดนึง ปั๊บปิดประตู ภายในครับภายในเจ้าตัวคันนี้หรูมากใครอยากเป็นเจ้าของจัดให้ครับพี่น้องครับเม่นมาที่ด้านล่างเด้อครับเด้อนะฮะ เม่นมาที่ด้านล่างเด้อหน้าจอครับฮุนไดตรงรุ่นนี่นะฮะ โอ้ยเพลงเปิดเพลงเครื่องเสียงสเตอริโอให้ด้วยเกียร์เขาเรียกว่าเป็นเกียร์ออโต้แล้วเป็นเกียร์มือนะฮะอยู่ตรงนี้เลย หรูมากบอกภายในหรูมาก มีกล่องรับสัญญาณ Wi-Fi ด้วยเดี๋ยวผมหันไปถึงยังนั่น นะฮะกล่องรับสัญญาณ Wi-Fi ซูมไปเลย นะปล่อยสัญญาณได้ทั้งรถนะฮะคันนี้ใครที่อยากเป็นเจ้าของนะฮะรถฮุนไดคันนี้จัดให้ครับพ่อแม่พี่น้องครับนะฮะมีคันเดียวนะครับเด้อนะฮะอ่ะให้ดูอีกนิดนึง ดูครับคันนี้รถฮุนไดฮะรีบด้วยนานๆจะเข้ามาทีนึงนะฮะรถรุ่นนี้นะฮะขอย้ำว่านานๆเข้ามาทีนึงนะอ่ะ โอ้โหภายในหรูขนาดนี้หรูมากใครอยากได้จัดไปเลยอ่ะเดี๋ยวผมปิดก่อนปิดประตูโชว์เลย ดันมาฮะดันมา นี่ เออ นะขอฝากไว้ด้วยครับ รถครอบครัวอเนกประสงค์ไปกันได้ทั้ง 2 ครอบครัว 3 ครอบครัวสบายๆครับวันนี้รถฮุนไดขอฝากไว้1คันครับ สวัสดีครับ